ก็ขอเจริญพร นะวันนี้จะมากล่าว นะจะมาเล่าธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของ พญานาคนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วนะ จะเล่าเป็นซีรีส์ซีรีส์ไป นะก็พญานาคเนี่ย ก็เป็น ราชาแห่งงูนะ ราชาแห่งงู มีกล่าวเอาไว้ในพระไตรปิฎก เยอะแยะเลยนะตั้งแต่ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้ ตรัสรู้ธรรมเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ท่านได้ลอยถาดทองคำ ก็ได้กล่าวถึงคารนาคราช แล้วก็ตอนที่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยได้ ตรัสรู้ธรรมแล้วก็ได้ นั่งสมาธิ ตลอดต่อเนื่องเจ็ดสัปดาห์เนี่ย ก็ในสัปดาห์ที่หกเนี่ยก็ได้มีพญานาคชื่อว่ามุจลินเนี่ย มาแผ่พังพานเพื่อกัน ฝนนะพายุฝน ที่ตกในยุคนั้นนะ ในสัปดาห์ที่หกเนี่ยนะ ก็ถือว่า เป็นสัตว์ที่ คู่กับ พระพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะ เป็นราชาแห่งงู ที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าเขาเป็นกายละเอียดนะ เกิดแบบโอปปาติกะ ที่เป็นหัวหน้าชั้นสูงเนี่ยเกิดโอปปาติกะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ยเช่นพวกงูเนี่ย อันนี้เกิดแบบ เกิดในไข่บ้าง เกิดในครรภ์บ้างแบบ อัณฑชะเนี่ยเกิดในไข่งูทั่วไปเนี่ยเกิดในไข่ ที่สังเสทชะเช่นพวกงูเจ้าเนี่ย ก็จะตัวโตเนาะมีอายุยืนขึ้น แล้วก็เป็นแบบสังเสทชะ ก็ จะมี ศักดิ์มีอำนาจมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมากมาย ก็เป็นสัตว์ที่อยู่กับพระพุทธศาสนามา แต่เขาเป็นอภัพสัตว์ก็คือไม่สามารถบรรลุธรรมได้เช่นเดียวกับครุฑเนี่ย นะ ก็เราก็ไม่ควรที่จะไปที่มีคนถามว่าควรไปกราบไหว้บูชานาคไหมเนี่ย ก็ไม่ควรไปกราบไหว้บูชานะ แค่ว่าเรานึกนึกถึงคุณธรรมของเขาเนี่ยที่เขาศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ย นะเป็นสัตว์ที่คู่กับพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะมีพระปางนาคปรกเนี่ยนะ แล้วก็ คุณธรรมของเขาเนี่ยเราก็ควรเอามาเป็น ยึดถือปฏิบัติได้ นะอย่างนาคเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขกับ กับ กับที่เขาเป็นอยู่นะ อ่าเขายังรังเกียจเลยนะอยากจะมาเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ เขาก็ต้องมาถือศีลเพื่อให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์อยู่แล้วเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็น เป็นภพภูมิที่ประเสริฐแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้บรรลุธรรมเนี่ยนะ อ่าอย่างผู้ชายก็มาบวชเป็นพระ นะซึ่งนาคก็บวชพระไม่ได้ นะเราก็ควรที่จะ ศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ มาทำนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้ ยิ่งขึ้นไปนะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวต่อไปจะมาเล่าอย่างอื่นต่อ ก็อย่างตัวอย่างอย่างตัวอย่างที่มีในพระไตรปิฎกนี้ก็มีเยอะแยะนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าเป็นซีรีส์ซีรีส์ต่อไปก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ ขอเจริญพร